สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N สามสิบหก
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาแชร์ความรู้กันนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครได้ติดตาม Facebook เนี่ยก็จะได้ชมคลิปไลฟ์ตีผังบ้านไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปยอดให้นะคะว่าความรู้ข้อควรคำนึงต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ในการตีผังบ้านมีอะไรบ้างค่ะ
ครับผมก็ข้อที่หนึ่งเลยนะครับการตีผังบ้านเนี่ยเราจะต้องยึด แนวการเปิดฉากเนี่ยจากแนวถนนหน้าบ้านนะครับผมเพื่อให้ตัวอาคารเนี่ยสามารถที่จะตั้งตรงตั้งฉากกับแนวถนนนะครับผม แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือแนวระยะร่นด้านข้างนะครับผมก็ควรจะต้องให้ถูกต้องตามแบบที่ขออนุญาตนะครับเพื่อจะได้ไม่มีข้อพิพาทในอนาคตครับ
แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้อะค่ะ เราไม่ค่อยได้ใส่ใจมาก แล้วก็คือตีผังพลาดไปแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ลงเสาเข็มเนี่ยมันก็ยังไม่มีพลาดอะไรมากครับแต่ว่าถ้าเกิด
ยังสามารถแก้ไขได้
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงเสาเข็มไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปแก้ที่ตัวเสาเข็มหรือว่าตัวอาคารก็อาจจะบิดเบี้ยวได้เลยครับ
อ๋อ ก็คืออาคารก็อาจจะต้องปรับไปไม่เป็นไปตามแบบ
ถูกต้องใช่เลยอ่าแล้วเราก็ต้องไปแก้กันที่งานสถาปัตย์อีกทีหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ทำให้บานปลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ๋อใช่เพราะปกติตกลงกับผู้รับเหมาก็คือจะทำตามแบบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
อันนี้ก็เท่ากับเราเปลี่ยนแบบ
ใช่ มันก็จะมีปัญหาหลายอย่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่คุมการตีผัง การปักหมุดปักหลักให้ดี
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมการลงเสาเข็มกันนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ ก็ใครที่ อยากติดตาม อย่าพลาดเลยนะครับ ขั้นตอนการลงเสาเข็มนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่สั่งสร้างแล้วก็ใช้เข็มไมโครไพล์ซึ่งมีขนาด เมตรห้าสิบ ต่อกันนะครับ ไปจนถึงชั้น ความลึกได้ ยี่สิบเอ็ด เมตรเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวจะไลฟ์ในเฟซนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook อะไรคะ
ช่อง N สามสิบหก Engineering นะครับ บริการที่ปรึกษาออกแบบและก็ควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างครับ
ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ